ช่วงนี้ครับติดตามการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดอายุต่ำกว่า
อืม
19 ปีชิงแชมป์เอเชียที่จังหวัดร้อยเอ็ดจากรายงานชิ้นนี้เลยครับ
ค่ะ
มากันที่จังหวัดร้อยเอ็ดกับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดอายุต่ำกว่า 19 ปีชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 5 ที่โรงเรียนเทศบาลหนองยะม้า คัดเลือกตัวแทนทวีปเอเชียไปชิงแชมป์โลก วันนี้ยังคงเป็นการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งในประเภททีมหญิงสายดีลงเล่นกันนัดที่ 2 ทีมสาวไทย 3 หมายอรไทยเสมบุตร คู่กับฟ้าใสปิยธิดาอ่อนละอ หลังจากที่นัดแรกนั้นเอาชนะนิวซีแลนด์มาได้ ลงเล่นใน2พบกับทีมเวียดนาม เทียมชลินกับทันทิฟุก ซึ่งนัดแรกนั้นแพ้ให้คู่สาวจีนมา ผลการแข่งขันของคู่นี้ปรากฏว่า คู่ทีมสาวไทย 3 หลังจากที่นัดแรกยังคงมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างทีม และบางจังหวะเล่นผิดพลาดเอง นัดนี้กลับมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง เป็นฝ่ายเอาชนะคู่ของเวียดนามไปได้ 2-0 เซต 21-10 และ 21-8 ทีมไทย 3 เก็บชัยชนะ 2 นัดรวดมี 6 คะแนนเต็ม การันตีเข้ารอบ 2 แน่นอนแล้ว โดยในเกมต่อไปทีมไทย 3 จะพบกับทีมจีน 2 ซึ่งก็เก็บมา 2 นัดเช่นเดียวกับชัยชนะ และถือเป็นการชิงแชมป์กลุ่มไปในตัวด้วย อีกคู่เป็นเกมการแข่งขันในประเภททีมชายรอบแบ่งกลุ่มในสาย S นัดที่ 2 นิวซีแลนด์ 1 ซึ่งวันนี้ลงสนามในเสื้อสีแดง เกมแรกเอาชนะฮ่องกง 2 เก็บ 2 คะแนนเต็มมาได้ พบกับทางด้านของคาซัคสถาน 2 ซึ่งมีอยู่ 1 คะแนนจากการแพ้กาตาร์ 1 มาในเกมแรก เกมนี้ทั้งสองทีมนั้นเล่นกันได้อย่างสนุกสูสี ก่อนที่จะเป็นทีมนักตบหนุ่มจากแดนกิวีที่อาศัยเกมเสิร์ฟที่รุนแรงและความเหนียวแน่นในเกมรับเอาชนะไป 2-0 เซต 21-18 และ 21-11 เก็บชัย 2 นัดมี 6 คะแนนเต็มเข้ารอบ 2 แน่นอน โดยนัดต่อไปจะพบกับกาตาร์ 1 ส่วนทีมคาซัคสถานมีเพิ่ม 2 คะแนน ยังต้องลุ้นเข้ารอบในนัดต่อไปที่จะพบกับฮ่องกง 2 สำหรับการแข่งขันวันพรุ่งนี้จะเป็นเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของทั้งประเภททีมชายและทีมหญิง เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพ สุรชัยพิมพ์ดีรายงาน